คลิปนี้แจกปืน Kraken VAJRA ปืนลูกซอง skin พิเศษของไททันมาลง ไอ ดี กัน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมมีปืน Kraken VAJRA มาแจกห้ารางวัล อ่าเอาละครับผมปืน Kraken ไอ VAJRA นะผมก็คือปืนขนาดเล็กของไททันเว้ยเฮ้ยอันนี้เลยครับผมแต่อันนี้เป็น VAJRA ธรรมดานะนี่ถ้าเกิด Kraken VAJRA ครับผมมันจะคืออันนี้ อันนี้เลยอ่านี่เลยครับผม Kraken VAJRA ครับผมเวลหนึ่งนะจะอยู่ damage จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเว้ยเฮ้ยคือสามารถเอาไปแล้วก็ใส่ได้เลยไงอ่าเป็นปืนที่เข้ากันกับเจ้า skin Kraken อินทรานี้เลยครับผมแต่ผมไม่มีมหาวัชระนะ <laughs> มีแค่อินทรากับ ไม่ Kraken VAJRA เท่านั้นครับผมมหาวัชระยังใส่แบบธรรมดาอยู่เลยอ่ะ อ่า สำหรับถ้าเกิดเราเลเวลยี่สิบห้าครับผมมัน damage จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสอง ครับผมซึ่งมันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยเอาไปใส่กระทิงเอาไปใส่ ฮัมสดานเอาไปใส่ ลูชาดอร์หรือใส่อาร์เธอร์อะไรก็ได้ผมที่มันใช้ปืนขนาดเล็กนะมันยิงแรงมากๆเลย นะครับผมมาลง ไอ ดี กันกติกาในการลุ้นรับ Kraken VAJRA ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมครับผมขั้นแรกเลยกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลยครับผมเย้กดหรือยัง สองครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ นะและสามครับผมอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะในช่องคอมเมนต์ของเพื่อนๆเพื่อนๆต้องพิมพ์ แฮชแท็กตามนี้เลยแฮชแท็กแฮชแท็กครับผม DMBL นะเฮ้ยแฮชแท็กแฮชแท็ก DMBL ครับผมเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ครับผมนะ ไอ ดี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขกับตัวอักษรสลับกันหกตัว แล้วก็ slash ครับผมแล้วก็ระบบที่เล่นไอ platform ที่เล่นครับผม มันก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในมือถือเลยเล่นใน iPhone iPad เนี่ยเพื่อนๆก็คือ iOS แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆครับผมเล่นในมือถือแต่ว่าไม่ได้ใช้ iPhone iPad เนี่ยเพื่อนๆก็คือ Android ครับผมทั้งหมดเลยนะถ้าเกิดไม่ได้ใช้ iPhone iPad ด้วยก็เพื่อนๆคือ Android ทุกคนเลย ในคอมก็มี Steam กับ My Game ครับผมนะมาลง ไอ ดี กันนะครับผมปืนนี้มัน work จริงๆเลย แล้วก็สุดท้ายนี้ผมผมก็ต้อง ขอแสดง ความเสียใจกับเหตุการณ์ที่แบบมันโคตรเลวร้ายเลยอะที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับผมที่จังเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูเว้ย มันแบบสะเทือนใจมากๆแล้วแบบคนที่มีลูกเล็กอย่างผมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบมันทำอะไรไม่ถูกจริงนะถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นขึ้นครับผมแค่แค่แบบ อยู่คนละจังหวัดแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กแบบโหมันแย่ว่ะ พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับผมแต่ก็เป็นเป็นอะไรที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นน่ะ แล้วยิ่งเป็นพวกแบบพวกข้าราชการด้วยนะเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้มันมีปืนง่ายเกินไปผมว่าเฮ้ย แย่ โอเคเพื่อนๆยังไงก็มาลงไอดีกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเล่